สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับก็พาลูก หลานน้องเอิญกับชายพอดมาเที่ยวชมบ้านหุ่นเหล็กครับเพื่อนๆครับ ไปเดินไปลูกไปไปไปดูเลย ดู ครับดูบรรยากาศนะเพื่อนๆโอ้โห บรรยากาศบ้านหุ่นเหล็กนะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมา เที่ยวชมพาเด็กๆความสุขของเด็กๆนะเพื่อนๆอ่ะมันตันนะเนี่ย นะ ดูครับ ไปไปเข้าทางนู้นไป เข้าทางนู้นแล้ว นะครับเพื่อนๆมาดูบรรยากาศบ้านหุ่นเหล็กนะครับ นี่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆเนี่ยครับบรรยากาศบ้านหุ่นเหล็กนะครับเพื่อนๆมาดู นี่ครับฝีมือของช่างคนไทยเรานะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเพื่อนๆโอ้ <coughs> มาสร้างความสุขให้กับครอบครัวครับเพื่อนๆพาลูกพาหลานมาเที่ยวชม เอาเปล่าถ่ายเปล่า เนี่ยครับโอ้ ครับเป็นบ้านหุ่นเหล็กนะเพื่อนๆนะ เนี่ยพาลูกพาหลานมาเที่ยวครับเพื่อนๆ บรรยากาศนะครับความสุขของเด็กๆนะครับเพื่อนๆ คนโตก็มาได้ครับเพื่อนๆคนโตก็มาได้นะครับเนี่ย สวยงามมากสวยงามมากจริงๆครับบรรยากาศ พาเด็กๆมาเที่ยวชม พาหลานชายมาเที่ยวครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูบรรยากาศนะครับนี่เป็นบ้านหุ่นเหล็กจังหวัดอ่างทองเราครับเพื่อนๆสวยๆงามๆครับเพื่อนๆ เห็นปะ สวยงามจริงๆครับ นี่ครับบ้านหุ่นเหล็กจังหวัดอ่างทองเราครับ เก็บรายละเอียดให้เพื่อนๆทุกคนนะครับให้รับชม เออลองพาน้องไปทางนู้นนะลูกนี่ครับ ดูบรรยากาศนะครับ มีคนเขาก็มารับมาชมกันเยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆนี่ครับ บรรยากาศ เป็นบ้านหุ่นเหล็กครับเพื่อนๆเนี่ย สวยงามมากครับ นี่ครับโอ้สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆฝีมือ ช่างของคนไทยเราครับเพื่อนๆเป็นบ้านหุ่นเหล็กครับสวยๆงามๆครับเพื่อนๆ <coughs> รถไฟ ครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนหน่อยครับเพื่อนๆครับโอ้โหนี่ครับ บ้านหุ่นเหล็ก จะมีเด็กๆมีพ่อแม่ พาเด็กๆมาเที่ยวมาชมนะเพื่อนๆ เป็นบ้านหุ่นเหล็กครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศด้านบนหน่อย นะครับ คุณชายพอดกับน้องเอิญครับเขาก็ดูข้างด้านล่างนะ แล้วพามาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศด้านบนหน่อยครับเพื่อนๆบรรยากาศ ครับ เป็นบ้านหุ่นเหล็กครับเพื่อนๆเนี่ยครับบ้านหุ่นเหล็ก จังหวัดอ่างทองเรานะเพื่อนๆนะครับ อืม ติดถนนสายเอเชียครับเพื่อนๆ ดูบรรยากาศด้านบนนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ฝีมือของช่างของไทยเรานะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ บรรยากาศบ้านหุ่นเหล็กครับด้านบนครับเพื่อนๆพิกัดอยู่ จังหวัดอ่างทองครับเนี่ยครับสวยงามมากครับ ด้านบนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมด้านบนนะครับเพื่อนๆ สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ บรรยากาศด้านบนครับ เราก็มาเซฟฟี่ถ่ายรูปพาเด็กๆกับครอบครัว มาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้พาลูกสาวกับหลานชายมาเที่ยวครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเพื่อนๆสร้างความสุขให้กับครอบครัวนะครับ มาเที่ยวงาน บ้านหุ่นเหล็กครับ ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับสวยงามจริงๆครับเพื่อนๆฝีมือช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับบ้านหุ่นเหล็กครับ